สำหรับหัวข้อนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคอาหารและการสร้างเสริมพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพและการชะลอวัยของบุคคลในวัยสูงอายุกันนะคะ เรามาดูกันนะคะปัจจัยที่1ก็คือปัจจัยด้านเพศนะคะ ผู้ชายจะมีพฤติกรรมด้านบริโภคนิสัยดีกว่าผู้หญิงทั้งนี้อันนั้นเนื่องจากว่า นิสัยการบริโภคของผู้ชายมักจะกินอาหารเป็นมื้อๆไม่กินอาหารจุกจิกนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้สูงอายุเนี่ยค่ะจะมีระดับการศึกษาที่ระดับสูงจะมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ดีกว่าผู้สูงอายุที่มีการศึกษาต่ำกว่าค่ะทั้งนี้เป็นเพราะการศึกษาเนี่ยจะทำให้มีการรับรู้หลักการบริโภคอาหารที่ถูกหลักโภชนบัญญัตินะคะและปรับพฤติกรรมการบริโภคนิสัยให้ถูกต้องและการศึกษายังช่วยส่งเสริมให้บุคคลนะคะมีการค้นหาและทำความเข้าใจกับข้อมูลต่างๆได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตนะคะหรือ สื่อต่างๆที่เข้ามานะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะแสวงหาสิ่งที่มีประโยชน์นะคะเอื้อต่อสุขภาพมากกว่าผู้ที่มีการศึกษาน้อยค่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะเราจะพบว่าผู้สูงอายุที่มีการศึกษาสูงเนี่ยค่ะจะมีการดูแลตัวเองได้ดีกว่าผู้สูงอายุที่มีการศึกษาน้อยกว่าค่ะ และนอกจากนี้นะคะผู้สูงอายุที่ประกอบอาชีพมีพฤติกรรมดีกว่าผู้สูงอายุที่ว่างงานนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าผู้สูงอายุจะมีการพบปะกับบุคคลอื่นๆรอบด้านกับสังคมอาจจะช่วยให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะถึงพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ถูกต้อง และยังพบว่านะคะ มีงานวิจัยที่สนับสนุนเลยนะคะว่าผู้สูงอายุที่ประกอบอาชีพนะคะจะมีพฤติกรรมที่ดีกว่าผู้สูงอายุที่ไม่ประกอบอาชีพนะคะ เพราะเนื่องจากว่าผู้สูงอายุมีการพบปะพูดคุยกับบุคคลในสังคมนะคะ ทำให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็เลยทำให้พฤติกรรมดีกว่าผู้ที่ว่างงานค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าผู้สูงอายุที่มีสถานะการเงินต่ำจะมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารนะคะที่ถูกหลักนะคะดีกว่าผู้สูงอายุที่มีสถานะการเงินสูงกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้สูงอายุที่มีสถานะการเงินต่ำนะคะมีข้อจำกัดในเรื่องเงินในการดำรงชีวิตเมื่อใช้จ่ายจึงต้องคิดว่าต้องเลือกซื้อสิ่งที่จำเป็นและเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองนะคะและให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายออกไปค่ะและนอกจากนี้นะคะผู้สูงอายุที่มีสถานะไม่หย่าแยกกันนะคะมีพฤติกรรมการบริโภคตามหลักโภชนบัญญัติเนี่ยดีกว่า ผู้ที่โสดและสมรส อาจจะเป็นเพราะว่าผู้สูงอายุคิดว่าตนเองอะค่ะไม่มีใครมาดูแลจึงต้องดูแลตนเองให้ดีนะคะในการบริโภคอาหารที่เหมาะสมเพื่อให้สุขภาพดีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังพบว่าผู้สูงอายุได้รับแรงสนับสนุนจากครอบครัวน้อยจะมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารตามหลักโภชนาบัญญัติดีกว่าผู้สูงอายุที่ได้รับแรงสนับสนุนจากครอบครัวปานกลางและมาก อาจจะเป็นเพราะว่าผู้สูงอายุได้รับการตามใจในเรื่องของการบริโภคอาหารจากสมาชิกในครอบครัวทั้งในเรื่องอาหารที่ดีและไม่ดีซึ่งอาจไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ส่วนพฤติกรรมการบริโภคนิสัยพบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับแรงสนับสนุนของครอบครัวมากนะคะจะมีพฤติกรรมดีกว่าผู้สูงอายุที่ได้รับแรงสนับสนุนจากครอบครัวปานกลางและน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าการเอาใจใส่ในเวลาการบริโภคต้องตรงเวลาไม่ทานจุบจิบหรือเติมรสชาติในอาหารเพิ่มนั่นเองค่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องตระหนักก็คือว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะสุขภาพจิตที่ดีนะคะจะมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารตามหลักโภชนาบัญญัติดีกว่าผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตพอใช้และไม่ดีนะคะทั้งนี้เนื่องจากว่าถ้าเขามีสุขภาพจิตที่ดีนะคะจะส่งผลกระทบที่ดีต่อร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสุขภาพจิตไม่ดีมันจะทำให้เซลล์ของร่างกายก็จะเสื่อมลงไปด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะพบว่าล้วนมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการบริโภคการที่ผู้สูงอายุได้รับอาหารที่ถูกต้องและเหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ จะส่งผลให้มีภาวะสุขภาพที่ดีและชะลอวัยได้นะคะและ มิหนำซ้ำยังช่วยชะลอการเกิดโรค เรื้อรังต่างๆที่จะตามมาด้วยนะคะในทางตรงกันข้าม ถ้าได้รับอาหารที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายนะคะจะส่งผลให้เกิดทุพโภชนาการหรือมีภาวะ โรคต่างๆตามมาอีกมากมายเช่นโรคขาดวิตามิน A โรคขาดวิตามิน D หรือโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กหรือโรคคอพอกโรคกระดูกพรุนเป็นต้นนะคะปัญหาโภชนาการเกินก็พบได้ในวัยสูงอายุเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงนะคะโรคไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจและโรคมะเร็งเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวทางการแก้ไขกันนะคะว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรในการแก้ไขและสร้างเสริมพฤติกรรมการบริโภคของผู้สูงอายุนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้จะมี ฟันผุนะคะเป็นผลมาจากการที่กินน้ำตาลบ่อยๆโดยเฉพาะเมื่อ สุขลักษณะของฟันไม่ดีอยู่แล้วนะคะรากฟันผุเกิดได้บ่อยในวัยสูงอายุนะคะ พบว่าจะมีปัญหาโรคเหงือกและโรคฟันนะคะเกิดเหงือกร่นหรือการสึกกร่อนของฟันนะคะร่วมกับการกินอาหารที่เป็นกรดนะคะโดยเฉพาะน้ำอัดลมและผลไม้ทันตแพทย์จึงมักแนะนำผู้สูงอายุนะคะให้กินอาหารที่มีน้ำตาลน้อยนะคะดื่มน้ำบ่อยๆวันละ 4-5 ครั้งนะคะถ้าให้ดีก็ 8-10 แก้วนั่นเองนะคะดูแลสุขภาพฟันตั้งแต่เด็กจนถึงวัยสูงอายุจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะการแปรงฟันก็ต้องแปรงฟันวันละ 2 ครั้งเป็นอย่างน้อยยาสีฟันที่ใช้ก็ต้องผสมฟลูออไรด์นะคะการพบทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ 2 ครั้งนะคะหรือทุก 6 เดือนก็จะเป็นการดีมากค่ะ ดังนั้นนะคะควรหลีกเลี่ยงอาหารเสริมนะคะที่มีสารอาหารเฉพาะเจาะจงนะคะอย่างเช่นในผู้สูงอายุที่เจอได้บ่อยนี้นะคะจะพบว่า ลูกหลานนะคะหรือคนในชุมชนนะคะเพื่อนบ้านมักจะเสนอแนะว่าควรจะกินอาหารเสริมวิตามิน A สินะคะวิตามิน E สินะคะหรือสิ่งต่างๆนะคะให้เสริมเพิ่มสุดท้ายก็ปรากฏว่าได้รับสารหรือแร่ธาตุนั้นมากจนเกินไปจนเกิดผลเสียต่อร่างกายโดยเฉพาะตับและไตนะคะดังนั้นนะคะเราควรที่จะหลีกเลี่ยงการทานอาหารเสริมวิตามินหรือแร่ธาตุที่มากจนเกินไปนะคะหากเราเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าแล้วและมีความหลากหลายครบทั้ง5หมู่นะคะก็จะได้รับสารอาหารที่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการแล้วค่ะ